สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอที่พิมจะมาอัปเดตความเป็นไปเกี่ยวกับพิมให้ทราบนะคะ หลังจากที่พิมทำวิดีโอมาได้สักพักแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่ให้การสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาดูวิดีโอของพิมมาคลิกไลค์มา request ขอวิดีโอนะคะ แล้วก็ subscribe นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพิมก็ได้ไปเริ่มทำบล็อกนะคะให้กับ คลินิก Apex นะคะ โดยที่เว็บไซต์นั้นชื่อ Apex Beauty Talk โดยที่พิมเนี่ยเป็นหนึ่งในบล็อกเกอร์ของเขานะคะ ข้อความข้อมูลที่ใส่เข้าไปในบล็อกให้เขาเนี่ยคือจะเป็นวิดีโอเดียวกันกับที่พิมใส่ไว้ที่ YouTube ตรงนี้นะคะ เพราะนั้นถ้าไปดูที่นู่นก็จะได้ดูวิดีโอเดียวกันกับที่พิมใส่ไว้ที่นี่นะคะ แล้วก็นอกเหนือไปจากวิดีโอเนี่ยที่ Apex Beauty Talk เนี่ยพิมก็จะเขียนบล็อกด้วยนะคะ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงาม เรื่องเกี่ยวกับอาหารสุขภาพนะคะ เพื่อ คือพิมเชื่อว่าความงามมันมาจากภายใน เพราะนั้นถ้าเกิดว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปมันถูกต้องอวิธีการใช้ชีวิตเรามันดีเนี่ยเราก็จะสวยเปล่งปลั่งมา <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะนั้นก็เลยอยากจะเชิญชวนว่าถ้าเกิดใครที่มีโอกาสก็อยากจะให้เข้าไปอ่านดูนะคะในส่วนของคอลัมน์ต่างๆ แล้วก็สามารถติดตามวิดีโอที่นู่น แต่ว่าวิดีโอที่นู่นจะไม่เยอะเท่าที่นี่ เพราะว่าที่นี่พิมจะมีรีวิวอะไรพวกนี้ด้วย พิมจะไม่เอาวิดีโอรีวิวไปใส่ที่ Apex Beauty Talk นะคะ เพราะนั้นก็ยังไงถ้ามีโอกาสอย่าลืมเข้าไปดูนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์พิมด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ